ก็ยินดีรู้จักน้องๆทุกๆคนด้วยนะวันนี้นะคะคุณครูจะ เพิ่งมาสอนวันแรกนะเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนคุณครูชื่อเจ้าขานะซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาสอนการเชื่อว่าที่ทุกคนก็ต้องเคยเห็น วิชานี้ต้องเคยผ่านมาอย่างแน่นอนก็คือยก ชิดตั้งเท สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกับน้องเจ้าขาแล้วกับเที่ยวบ้านเจ้าขาพาไปแหมดูบรรยากาศตอนนี้สิเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวน้องเจ้าขาจะมาเป็นครูหนึ่งวัน นี่นะวันนี้จะมาสอนคำว่าเที่ยวบ้านเจ้าขาพาไปซึ่งวันนี้นะคะน้องเจ้าขาพาเพื่อนๆมาทานอาหารอร่อยๆกันนะคะแล้วก็ที่ร้านเนี่ยเขาก็จะจัดเป็นเหมือนธีมเนาะเป็นแบบโรงเรียนหน่อยแล้วก็สามารถมาเขียนอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะเขามีพ็อปเพิบด้วยดูสิดูแค่ตรงโต๊ะอาหารนะคะเขายังเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเป็นห้องเรียนเลยดูสิ อ๋อใครดื้อนะโดนตีนะเดี๋ยวโดนตีนะ นี่ด้วย อย่างขอโทษนะคะที่นี่เนี่ยมีเมนูอะไรบ้างคะ
มีก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
อืม
นะครับ แล้วก็มีพวกอาหารทะเลดองนะครับ
อ๋อ
เป็นพวกทะเลดองแซลมอนอะไรพวกนี้เป็นพวกแซลมอนเป็นพวกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ปลาหมึกนึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดครับเมนูหลักๆจะมีเท่านี้ครับ
ค่ะแล้วอย่างขอโทษนะคะช่วยบอกพิกัดร้านหน่อยได้ไหมคะว่าร้านอยู่แถวไหนเพื่อนๆจะได้มาทานกันเนาะ
เอ่ อร้านอยู่ตรงเลยจากสุวินทวงศ์ร้อยสี่มานิดนึงครับ
ร้อยสี่นะคะ
ร้อยสี่
โอเคเพื่อนๆคนไหนอยากมาทานก็มาทานที่นี่ได้เลยร้านเปิดวันไหนถึงวันไหนบ้างคะ
อ่าตอนนี้ร้านเพิ่งเปิดเนาะร้านร้านเพิ่งเปิดตอนเนี้ยอ่าจริงๆแล้วยังไม่มีวันหยุดไม่มีวันหยุดเลย
อ๋อโอเคค่ะเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดมาแรกอ๋อ
นะครับมาได้ทุกวันตั้งแต่ ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
อืมโอเคค่ะก็คือเวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็มาทานที่นี่ได้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันดีกว่าเพื่อนๆไปดูสิ
ครับ
เมื่อกี้เมนูที่พี่เขาบอกก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะหลักๆก็คือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะก็จะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นขาไก่นะคะหมูตุ๋นก็มีคากิก็มีแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแบบแนวอาหารทะเลก็มีนะคะก็คือเป็นโซนอาหารทะเลดองนี่นะ โอ้โหหลากหลายเหลือเกินเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่าอาหารจะอร่อยขนาด แหมดูบรรยากาศรู้สึกเหมือนแบบ เราอยู่เป็นนักเรียนรุ่นสี่แปดแล้วเนี่ยแหมไม่ธรรมดา อันนี้นะคะเมนูที่น้องเจ้าขาสั่งมานะคะก็อยู่นี่แล้วอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะส่วนอันนี้ก็เป็นปลาหมึกนะ น่ากินมากเลยเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า นี่นะก๋วยเตี๋ยวเขาก็มีทั้งปีกนะคะเพื่อนๆนี่มีปีกด้วยแล้วก็มีตีนด้วยนะเห็นบอกเปื่อยๆเลยเพื่อนๆแล้วก็นี่โอ้ น่ากินมากๆเลย ส่วนอันนั้นปลาหมึกไข่นะคะเดี๋ยวเรามากินกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปีกมันเปื่อยแค่ไหนนะไปนิดเดียวไงอ่ะมันเปื่อยมากเดี๋ยวเราชิมชิมไก่ อืม อร่อยมาก เดี๋ยวเราชิมน้ำจิ้มดีกว่า เพื่อนๆดูปลาหมึกสิโอ้ เขาบอกว่าปลาหมึกไข่ไข่นะอืมอืมดูสิเพื่อน เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะคะเพื่อนๆเพื่อนเพื่อนดูปลาหมึกสิโอ้โหเมื่อกี้บอกแล้วปลาหมึกไข่ใช่ไหมแล้วจิ้มน้ำจิ้มโอ้โหดูดิ โคตรแซ่บ อ่ามาแล้วอ่ะ อืม ไข่แน่นมากเพื่อนเพื่อนแบบนี้ไข่มันแน่นมากๆแล้วก็ปลาหมึกมันเด้งมากอืม น้ำจิ้มโคตรแซ่บเลยเพื่อน เพื่อนๆรู้จักอันนี้เปล่า อันนี้ทางร้านเขาให้มาด้วยนะ เพื่อนๆดูสิ นี่ใครรู้จักบ้าง อันนี้นะแบบเขาเรียกอะไรเชื่อว่าเด็กๆต้องผ่านแน่นอนก็คือเป็นตัวดูดนะเขาก็จะมีใส่น้ำหวานใส่เข้ามาแล้วก็ตัดปุ๊บแล้วก็ดูดนะนี่ มีทั้งสามสี แล้วเจ้าขานะคะก็ขอจบคลิปคลิปนี้นะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากทานอาหารอร่อยอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะ หรือว่าจะเป็นปลาหมึกไข่แบบล้นๆทะลักเลยนะคะ และมีบรรยากาศที่เป็นธีมโรงเรียนแบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะ เดี๋ยวน้องเจ้าขาโพสไว้นะคะพิกัดจะได้มาที่นี่กัน แล้วก็คลิปต่อไปน้องเจ้าขาจะไปไหนเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะนั้นน้องเจ้าขาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายกินก่อนนะ